จ้า หวัดดีจ้า วันนี้มา ธาตุก่องข้าวน้อยค่ะแม่เด้อจ้า
ธาตุก่องข้าวน้อยอยู่
อยู่ยโสธรจ้ะ
สะเดา แม่นแม่นอยู่สะเดาตาดทองเนาะเพิ่นว่าเนาะตู้
แม่ตู่เคยมาเที่ยหนึ่งแล้วล่ะเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนี่ล่ะ
อืม
มาไหว้เพิ่น มาเว้ามา ขอเพิ่น
ขอหยังแม่ตู้
อัน แบบแบบว่า
อัน
อั่น แม่ตู่เคยมาไหว้ขอเพิ่นขอ อั่น ให้ได้ อั่น
ให้ได้หลาน
ได้หลาน
อืม
บัดนี้ ได้หลานแล้วแม่ตู้ก็สิกลับมาไหว้เพิ่นอีก
โอ้ที่มามื้อนี้วันเถาะ
อั่น แม่นสิมามื้อนี้กลับมาไหว้เพิ่น ให้อยู่ดีมีแรงจั่งซี้แหม
ไปเฮา
ไป
ไปไปไหว้เพิ่นแม่ตู้
ไป แดด
ย่อยๆมาเลยแม่ตู้ บูชาดอกไม้เพิ่น
อืม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามจิต
เพิ่นเพิ่นสิใส่
ครับ
ศรัทธาครับ
เพิ่นสิใส่จั่งซี้เดะ
แล้วแต่ตามจิตศรัทธาเพิ่นว่า
แม่น
ดอกไม้ธูปเทียนตามจิตศรัทธา
ช่วงนี้ก็สิแดดแหน่คนก็สิมาช่วงข้าวแลงหรือตอนเช้าๆบ่ครับแต่เก่ามาหลายเนาะช่วงหนึ่งนั่น งวดที่แล้วมาโอ้พี่น้องมาหลาย
เลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนครับหยิบเลยครับ
หยิบเลยครับ
ตะเกียงจุดไว้รอนะครับเด้อ
อันนี้เอา อั่น คู่หนึ่งบ่จ้ะ
ดอกไม้หนึ่งธูปหนึ่งครับต่อคน
ต้องคน
ครับ
เออเอามาเพียงค่อยนำเมสู่
ครับเอาไปเพื่อกันน้ำครับ
ครับ
ตะเกียงจุดไว้รอถ้าเข้าไปไหว้ธาตุเอื้นเพิ่นยาสา อยากได้หยังก็ขอนำเพิ่นประสบความสำเร็จยังมาแก้บนที่หลัง
โอ้ ยาสา
เชิญครับ
ยาสาปูทองว่าติ
ตะเกียงจุดไว้รอเลยครับเด้อ
ครับผม ไปเมตุ ไปเมตุ เพิ่นว่าดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นนั่นแล้ว
อันนี้เรา อันนี้คือเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพิ่น
แม่น
แล้วบัดนี้เรามาทานใส่ตู้บริจาคเพิ่นอีกก็ได้
แม่นไปเฮาก็ไปไหว้ก่อนก็ได้แม่ตุ
อือ ให้เพิ่นก่อน
แม่นแม่น
นี่เด้
ดอกไม้ธูปเทียน
ผู้รับบริจาคนั่นเด้
เออก็เห็นอยู่
อือ แม่นเพิ่นมาเราก็ไปไหว้เพิ่นก่อน
ไปเข้าไปติล่ะ
เอาไปถือดอกไม้สองอัน
เอาไปถือไปถามมันกัน
เอา
ไป ยาสาปูทองเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าหั้นติ
แม่นแม่นเพิ่นว่าเอิ้นยาสา อยากได้หยังก็อธิษฐานเอาเพิ่นว่า จะขอหยัง เข้าไปข้างในไหมไม่ตู้
เออ
อืม ไปไป ขออนุญาตเด้อย่าเอ้ยลูกหลานขอ
ขออนุญาตเด้อจ้ะ
ถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้เห็น ชาวโลกเฮาได้เห็น ย่าสาปูทองเพิ่นว่าบ้านสะเดาตาดทอง ในตำนานโบราณโบราณเพิ่นพา เป็นตนิทานได้แต่ก่อนได้ยินแตนิทานเพิ่นเว้า ว่ากองขน้อยขายแม่ ก็เจ้าก็ได้เว้าให้ลูกให้หลานฟัง
เด้อย่าสา
มื้อนี้ลูกหลานมา
ผู้ขาเคยมาไหว้
พาพี่พาน้องมาเบิ่ง นะครับ พี่น้องเพิ่นก็กำลังมาขึ้นครับมาจากไสน้อครับนี่
มาหลายบ้านค่ะ
เด้
มาจากนครพนมค่ะ
โอ้นครพนมเนาะ
ยโสก็มีค่ะ
ยโสนครพนมไอ้ยโสนี่คือสิเป็นผู้นำทางเนาะ
ค่ะ
เป็นไก่นำทางนำเที่ยว มาไหว้
เพศยังครับเนี่ย
เพจอิสานบ้านดงน้อยครับ ทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ครับ
อิสานบ้านดงน้อย
ครับผม แม่นพี่น้องบ่ก็มาไหว้ ถึง ทางไกลทางไกลมานำกัน พุ่นละครับธาตุเพิ่นที่เฮ็ดไว้เป็นสัญลักษณ์ให้พี่น้องเราได้เห็น บางคนก็เคยได้ยินแต่นิทานโอ้ข้อยสมานอยากไปเห็นแท้วัยรุ่นอันผู้อยู่ไกลบ่มีหยังดอกครับเบิ่งทางช่อง YouTube ทางแฟนเพจ Facebook ของอิสานบ้านดงน้อยก็สิเห็นนี่แหละครับ เป็นธาตุ สูงตระหง่าน คือนิทานเพิ่นเว้า เอ้าจั่งใดก็วัยรุ่นขอเข้าไป จุดธูป ไหว้เพิ่นได้ข้าวกันเด้อบัดนี้
วัยรุ่นกำลังสิเข้าไปไหว้แล้วเด้อจ้ะถอดหมวกเด้อวัยรุ่น
โอ้ย
หมวกวางไว้ เจ้าอธิษฐานวางไหนเจ้าบอกเพิ่นเด้อ กลับขึ้นมาไหว้อีกเที่ยว
เออ
สองเที่ยวสามแล้วจ้ะ
เอ้ยลูกหลาน ที่มาหมดที่แล้วมาขอ
วัยรุ่นเรา
พอได้ลูกได้หลานได้เลี้ยงเด้อ
เว้า ไหว้เพิ่นก่อนเด้อจ้ะ
ได้แล้วเอาไว้ไว้เด้อสาธุความรักษาลูกหลานนำเด้อ
ถูกบอกเพิ่นแล้ว
ฮ้อนๆในตู้มีตู้เป็นเหล็ก
เออใส่แม่น
ตู้บริจาค ในตู้ก็สิบริจาคทานไปนำ
สาธุเด้อ อาสาธุทอง ผู้ขาสมหวังดังใจปรารถนาแล้วผู้ขากลับมาทานเด้อ
สาธุ
สาธุให้ อยู่ดีมีแห้งเลี้ยงง่ายๆให้เจริญเติบโต
ไปเลย จะได้
สาธุ
กล้องขอหน่อย ทางยโสทาง
ไป
ตะท่องนี่เด้อจ้ามาเด้อจ้ามามาเที่ยวนำกันผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวนำกันเด้อค่ะ
นี่อีกด้านหนึ่งเด้อครับนี่ เพราะว่าเพิ่นก่อไว้เป็น น่าสิเป็นหินศิลาแลงเพิ่นว่าเนาะประมาณนี้ล่ะไม่รู้ก็บ่แน่ใจว่าเป็นหินศิลาแลงบ่ แต่ว่ายังแข็งแรง คงทนอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันไปตู้ก็สิพาไป รออีกจักหมอง ไปทางไหนเนี่ยเมตู้เฮาบัดนี้ต่อไปพญาแถนบ่เมตู้
บัดนี้ แม่นไปปัญญาแถน
ไป
เฮาไปไสเที่ยวนั่นเนาะ
แม่นแม่นเฮาก็ไป
ไปไสเมตู่ก็บ่เคยอธิษฐานแนวอื่นเลยอธิษฐานอย่างเดียว
อืม ขออยากได้หลานหน่อยได้แจ
<laughs> แม่น
<laughs> บัดนี้ได้หลาน
วันนี้ แล้วก็ต้องกลับมาไหว้เพิ่นมาทานมามาทานนำเพิ่นจั่งซี้นะ
มะลิแล้ว โอ้ แม่นแม่น ไป
แม่ตู่มาไหว้ เพิ่น ก็บ่ได้ว่าสิบนอิหยังอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม อืม
อั่น เราก็มาไหว้ขอเพิ่น
ขอแล้วเมื่อได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็สิมามาบอกมากล่าว
ขอขอ แม่นก็กลับมาไหว้เพิ่นอีกมาบอกมากล่าวเพิ่นแล้วก็
ให้ เพิ่นได้ดูแลลูกหลาน
มาทานนำเพิ่นจ้ะ
แม่น
ไปวัยรุ่นไปต่อเรา
ไปเอ้าไปพุ่นละพี่น้องทาง พญาแถนต่อเนาะเฒ่า โอ้ยเห็นดอกคูณเหลืองๆงามๆก็เลยถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่ง เห็นดอกไม้งามๆจังซี่ก็ ว้าเอางามซั่นดอกมาฮอดแล้วเด้อครับนี่ ฮอดพญาแถนแล้ว หลังโอ้ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วเด้อบัดนี้ ฮอดพญาแถนแล้วฮอดพญาข้างคกข้างขากใหญ่แล้วพี่น้อง
แล้ว เพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเดะ
บ่มื้อนี้เราบ่ขึ้นไปดอก
มื้อนี้เป็นวันอังคารแหม
โอ้เพิ่นปิด
เพิ่นปิดแม่น
ติ
แต่หม้องอั่นเพิ่นขายดอกไม้ขายหยังเพิ่นก็ปิดวันอังคารเพิ่นเขียน
อื มพากันไปไหว้
เพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่
โอ้
เราไหว้แต่มือ สาธุ
สาธุ
ค่ะ
มีตู้กำลังอธิษฐาน ตู้ก็มาไหว้พญาแถนนี่ครับพญาแถน อธิษฐานเอาเด้อแม่ตู้ คาถาเพิ่นก็อยู่หั่น โอ้ฮ้อนแดดเต็มๆโทษโทษแดดฮ้อนเด้อมัน อ๋อจั่งใดก็ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อ คุ้มครอง พี่น้องบ้านเฮา เพราะว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีเขา เดินทางไปไสมาไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคน ผู้บ่สบายผู้เจ็บอดอดแอดก็ให้ช่วงให้เซาเด้อ ดูแลรักสมรักษาลูกเต้าเหล่าหลาน รักษา เอฟ ซี ดูแล เอฟ ซี เด้อพญาแถนเลย สาธุไปอันนี้เขา ไป ฮ้อนแดดแล้วกาแฟพอแห้งแล้ว
ไปเพิ่น ไก่เพิ่น ไปเพิ่นก็เนาะ
แต่ว่ากาแฟอยู่ในห่มอยู่ดอก
อัน ไปที่บ่มีเนาะ
ตู่ขอเซลฟี่เนี่ยหน่อยนี่เด้อวะนะโอ้ยขากูปันวัยรุ่นเด้อวะนี้ เอ้า ไม่ตู้จะได้
ครับ
สวยว่าซั่น
เอาหมู่ใดไปรุ่น
ห้อยแล้วถ้าผู้มักแล้วเนาะ เรียกเอาไป
ลองใส่ดูให้
แม่นๆลองใส่เบิ่ง
พี่แกดู อ่า
มักอันใดก็เรียกเอานั่นล่ะ
เหมือน อ่าเหมือนเหมือนตัวเนี้ยใส่ตัวนี้ดูอ่าทรงนี้หนึ่ง
อืม อืม
อ่า หันตรงนี้ให้คุณพี่แกดูอ่า
อืม
ยิ่งใส่กับผ้าไหมผ้าฝ้ายสวย
อืม
อ่าแล้วลองถอดตัวนี้ดู
ลองใส่เบิ่งดูเด้คือว่าติ
แต่ถ้าเป็นผมผมว่าตัวตัวที่ใส่เนี่ยสวยเพราะเพราะด้วยอายุเรา
แม่นแม่น แม่น
อ่านี่ป้าลองใส่ดู
ตัวนี้มันสองอันมันเป็น
มันระยะมันเรียบเรียบมันจืดๆหน่อย
แม่น แม่นแม่น
มันก็สวยคนละแบบ
นี่เป็นได
ครับแม่นอยู่
ครับ
อันนี้เป็นไดไปเนาะ
ครับมันดีที่ว่าใส่กับผ้าสีอะไรได้
แต่ว่า ตัวนี้ตัวนี้มันงามกว่านี่ตัวน้ำเพิ่นสีนี่
ครับนี่ตัวนี้นี่ผมก็ว่าตัวนี้แหละ
แม่นแม่น
ไปงานบวชกับบ่น่าเกลียดงานแต่งกับบ่น่าเกลียดครับใส่ได้ครับ
แม่นครับแม่นแม่น
ครับนี่ ดูได้ป้าลองใส่ดูอ่าลองใส่
อืมใส่รถบ่ต้องถอดงามแล้วนั่นเอารถ
เอองามบอแจ้นครับ
เอาเอา
คนเงินเพิ่น
ไม่
ไปกลับเฮาบัดนี้
ขอบคุณครับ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 
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
กลับบ้านบัดนี้จ้าออกจากพญาแผนแล้วบัดนี้ หากินข้าวกินน้ำซะก่อนดอกว่าจังสิกลับบ้าน
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วบัดนี้
อืม บรรยากาศดีๆบรรยากาศเย็นๆกันเลยว่าแวะชวนเมตู่หากินข้าวกินน้ำนี่นะครับ สั่ง ผัดกะเพราครับกะเพราหมูของเมตู่ก็สิแม่นกะเพราหมูไข่เจียว สั่ง ใกล้ๆกับ แม่น้ำคลองน้ำบางอย่างโอ้บรรยากาศก็ถือว่าเย็นดีครับ ร้านเพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ด โอ้เป็นตาแซ่บคักเนาะอยู่ในจานนี่เนาะนี่เนาะ โอ้บักสะแบง บักสะแบงแห้งเอามาห้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ เฮ็ดตู้กำลังนั่งท่า โอ้ยบักสะแบง สงสัยสิได้ไปอั่น
ไปแบ่ง
เอาไปห้อยอยู่หน้าโอนอยู่หน้าเฮาสิบ่ได้ห้อยบ่แม่ตู้
ห้อยห้อยห้อยประดับเถียงนาเฮาก็ได้
เนาะ ก็งามอยู่เด้เราเว้าแล้ว
มันแม่นมันหลายแหมต้องเอาไปห้อยเอา
แต่ว่าของเพิ่นคือเป็นสีขาวๆสีคือแม่นมันนั่น
มันโดน
มันอ่อนบ่หึ
บ่มันอันบ่แม่นเพิ่นเอาห้อยไว้โดนแหม
แม่นบ่
แม่นมันก็สิสีจืด
พออยู่หน้าเฮาคือหน่วยแดงดีแท้
มันแห้งไปมันจืดไปเรื่อย
โอ้ นี่มันก็สิเป็นนั่นคลองน้ำ บรรยากาศร่มเย็นเย็น ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บรรยากาศร่มรื่นดี
อาทิตย์
นั่งอัน
แบบเจ้า
อยู่นี่นั่งถ่ายอยู่นี่แล้วมีตู้เดี๋ยวเพิ่นก็เอามาเสิร์ฟแล้วเฮาอยู่ผู้ดนก็มาฮอด เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ผัดกะเพราของวัยรุ่นก็สิกะเพราหมูมาบ่แล้วมาพอดี กินมันก่อน อาหาร
กินง่ายๆเนาะไปรุ่นเนาะ
แม่นแม่นจังซี่ล่ะง่ายๆจังซี่ล่ะก็แซ่บคือเก่าล่ะหิวมาแซ่บเบิดเพิ่นว่า เอาของมีตัวจัดเลยเฮา
กำลังทางไหนไปเอาทางนี้
มาเด้อ เอฟ ซี สมองสุบอแล้วครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับกินข้าวเที่ยงนำวัยรุ่น มื้อนี้อยู่ไกลๆกับคลองน้ำ
ไปยโสว่าจะไปกินข้าวอยู่ยโส
อืม
นำมานำมามาได้กินข้าวอยู่เสลภูมิจ้ะ
ไว้ อยู่ ร้อยเอ็ดติ
<laughs> จ้ะ
นำหาลาบเป็ดก็บ่มีโอ้ลาบเป็ดอยู่ทางใดว่าสิกินลาบเป็ดยโสก็หายากครับ
ก็เลยได้กินข้าว
แม่นก็เลยได้กินนี่ละ
ข้าวผัดกะเพรา
แม่นแม่นครับง่ายๆแซ่บๆนำกัน
มันเด้อจ้ะ
เอาเดี๋ยวพี่รุ่นขอตัวอนุญาตกินข้าวกันเด้อครับ
มาฮอดหอโหวตแล้วจ้าเนี่ย
หอบวช
หอโหวตมาแล้วมัน มาแวะร้อยเอ็ดอีกจ้า โอ้ผู้นี้เราขายสาด <laughs>
ยาง
ที่ที่พักทุกที่เขาเอิ้นจัก
อ๋อ
ยางพาราสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้สี่ร้อยห้าสิบโอ้เป็นยางพาราวะเจ้
ยางพารา
โอ้
ทนท่านดี
โอ้เรามาขายน้ำมันหม่องท่องเที่ยวจ้า
ดีก็พลาสติก เนี่ยดีก็เป็นดีกว่าพลาสติก ของขอนแก่นยางพาราของขอนแก่น
อ๋อ เจ้ของขอนแก่นวะเจ้ อ่า
เนี่ยของแท้
อ่าเราขายสาดจ้า
ของแท้แน่นอน เออซักน้ำได้
อ่า โอ้
ตากแดดก็ได้
ซักน้ำได้วะเจ้
เออซักน้ำได้
อืม
อ่า
จ้า
สนใจ
จ้าเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันท่วมผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิอัน
เออ
ซื้อละจ้ายางพารามันทนเนาะ
เออทนดีทนดี
อ่า อ่า
ทนดี
ปลาเฮาปะ
ไปซื้อ
มีตู้ซื้อสาดผืนหนึ่งมันนะ
ซื้อสาดน้ำเหล้า เราว่าเราฮ้อน
เราว่าแปดร้อยห้าสิบเราลดให้สี่ร้อย เครื่องโตหลุดเครื่องไป ไปพี่น้อง เอฟ ซี สมองสมบูรณ์แล้วครับเที่ยวหอโบสถ์เมืองร้อยเอ็ดวันนี้มื้อนี้มา
เราขี้คร้านย่างเราฮ้อนจ้ะ
ยโสจากยโสมากับพาพี่น้องมาเที่ยวหอโบสถ์มาขึ้นหอโบสถ์นำกันครับ หลังจากประเทศแล้วบ่เคยมาขึ้นจ้าเที่ยวแต่หมู่บ่อแอลูกน้ำโขงพาทีมงานทางเชียงคานมาขึ้น มื้อนี้พี่รุ่นกับแม่ตู้พากัน พาพี่พาน้องไป ขึ้นหอโบสถ์ครับ เพิ่นว่าพี่รุ่นอายุได้เป็นสวแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องเสียเงินว่าซั่น แม่ตู่ตำตำบ่ทันได้เป็นสวก็เลยต้องได้จ่ายเงินก่อนครับนี่
จ่ายเงินจ้ะ จะจ่ายเงิน
พาพี่น้องขึ้นไปชมวิวสูงๆที่พี่รุ่นไทยเบิ่งบ่หั่นล่ะครับ ได้บัตรสองใบติ
แม่ตู่แม่ตู่ยังว่าท่านเฒ่าไปรุ่นเฒ่าแล้ว
โอ้
<laughs> ไป
ไปไป
เฮ็ดถูกว่าท่านมาจักเที่ยวขอโทษขอไป
หัวเตือนหัวเตือน
บ่รู้จัก
คนบอกให้นั่งรออยู่ข้าวก่อนว่าซั่น
บ่เคยมาเที่ยอยู่ใกล้ๆแต่ว่าบ่ได้มา
อยู่ใกล้ๆก็ห่างกันประมาณยี่สิบสองกิโลเนาะ
แม่น
ว่าแล้วเขาเอ้ยเราบ่เคยมาเขาก็กูโกกูกลัวอยู่นี่ล่ะ
แม่นก็ถามเพิ่นเพิ่นกับพนักงานเพิ่นก็บริการดี
บ่ดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาเอา โอ้เพิ่นมี สร้างมีมีมาแห่พระเบรแซวแซวพี่น้องเพิ่น สร้างเพิ่น โอ้เฮ็ดดีตัวละแม่ตูนแหม
อืม
เออเนาะแม่นแม่นแม่น
ดีนะ เออแม่ตู่ก็บ่ได้ขึ้นมาจักเที่ยเด้บ่ได้มานี่
โอ้ อันนี้เป็นคำขวัญของหอโบสถ์เด้อพี่น้องนี่ อ่านเบิ่งอ่านเบิ่งนี่ เดี๋ยวช่วงนี้กำลังนั่งรออยู่ครับมันสิพาขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าเข้าเดียว มือคือครับกูก็บอกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเจ้าน้อยสิพาขึ้นไปอีกรออีกคราวเดียวเพิ่นว่า
ได้เลยนะคะทีละใบนะ อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสัก สแกนใหม่ค่ะ ค่ะใบนี้อีกรอบค่ะ ใบนี้ยังไม่ติดค่ะ สแกนได้เลยค่ะ อีกใบนะคะ
โอ้ต้องผ่านด่านแบบนี้พี่น้องอัตโนมัติ
อ่าด้านในได้เลย
คือดีแต่เนาะวัยรุ่น
แม่นแม่นโอเคครับ
เชิญ
เอาแล้วจุดชมวิวแล้วพี่น้อง นี่บัดนี้ เห็นแต่เอือดเติดจะว่าเส้นใดเป็นเส้นใดได้บัดนี้
เดี๋ยววัยรุ่นขอขอจับเบิ่งแหน่
โอ้ เบาหิวเลยมีตัวเอ้ยขึ้นมาสูงสูง มีตู้เด้อ
ข่อยบ่กล้าออกไปนอก
โอ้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 สุดยอดอีหลีเนาะ โอ้ มันสิเลียวเห็นฮอดอัน แถวบัวขาวตัวนี่เนาะเพิ่นว่าแถวโพนพองตัวนี้บ่ธรรมดาเด่น เดี๋ยวไปเห็นที่ว่าไกลครับพี่น้องโอ้โหโอ้ สุดยอดเลยพุ่น จ้อปอมอยู่ เดี๋ยวลงข้างล่างโอ้พี่น้องเอ้ยเห็นแต่รถแล่นรอบบึงเสี้ยวเสี้ยวอยู่พุ่น
ถึงว่าปล่อยลงนี่ก็เป็นตาหายอยู่
เบิ่งเอียด ไปทางนี้คือสิแม่นไปทางบ้านดงน้อยทางอำเภอวาปีอะครับ
นอกจากโบราณบ่ร้องไห้แล้วฉันก็ร้องไห้คือกันแม่นบ่
แต่ว่าเส้นทางอยู่ซื่อได้โอ้ขึ้นมา ซะส่ำนี้ก็ขึ้นขนาดขึ้นบ่ทันสุดหรือยังขาสั่นแดดๆอยู่วัยรุ่นโอ้ยบ่เคยขึ้นสูงปานนี้จักเที่ย โอ้พุ่นดู โธ่โธ่ คักๆๆโธ่โธ่จนว่าสั่นแดดๆ
อยู่สั่นอยู่สั่นที่สามเอ็ดได้ไปรุ่น
นี่ สามสิบเอ็ดตินี่ ธรรมดามันอยู่มีจักสั่นของเพิ่นว่าสามสิบห้าติ โอ้แต่ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วขาสั่นแดดๆดอก พุ่นพุ่นเห็นกอบึงพระลานชัย
สามเอ็ดแล้วเด้
เพราะว่าภาค
อันหมู่หมู่เพิ่นขึ้นไปต่อแล้วเฮาสิต่อนำหมู่เพิ่นบ่
ที่โอ้ยบ่ต่อไปดอกข่อยส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วเออพุ่นซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ไหวแล้วแม่นบ่
ใกล้ๆแม่น
พระลานชัย
ขอบบึง
อยู่เฮาอยู่ชั้นสามเอ็ดเด้อจ้ะเนี่ย
แต่ส่ำนี้ก็ว่ามัน
วัยรุ่นแม่ตู้อยู่ชั้นที่สามเอ็ด
ส่ำนี้คือแม่นสิเส้นไปบ้านเฮาบ่ของน้องอยู่ทางพุ่น
แม่นแม่นนั่นแม่นอยู่ดอก
คือเส้นไปสารคามพุ่น
เสียงไปไสก็ตามเถาะมันสูงแล้ว
อืมมันสูงแล้วส่ำนี้ก็พอแรงแล้วล่ะติ
มันยางยาง ยางใกล้กระจกก็จะบ่ไหวแล้ว
อืม
มา
โอ้ความสูงเนาะ ชั้นสามสิบสอง
สามสอง
เป็นได้ไหมตัว
อันนี้สั้นที่สามสองมาเนี่ย
ไป
โอ้ มาสั้นนี่งามตัวไปรุ่นสั้นสามสองนี่
หืม ปาดสันนี่วิวงามเนาะ
แม่น
โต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 
เออ สั้นนี่งาม
โอ้ยขึ้นมาชั้นสามสิบสองนี่จังแจ้งพี่น้องจังเป็นตาอยู่ ชั้นบางหันนี่เป็นจังไดดอกมันขึ้นมาใหม่มันเป็นตกขมะอยู่ โอ้คักหลาย บ่เคยขึ้นสูงจักเที่ยผู้ว่าโพดขาวิดินก็สั่นแล้ว พี่น้องผู้ลางคนสิเป็นคือวัยรุ่นบ่น้อเนาะแต่ว่าวัยรุ่นว่ามันคักอยู่แล้วว่างั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วครับ ผมบ่ตื่นเต้นปานใดก็เลยรีวิวเบิ่งพลาญชัยให้พี่น้องเราได้เบิ่ง เดี๋ยวขึ้นไปอีกจักต่ออีกจักชั้นก่อนแม่นงี้ตู้ว่า
โอ้ย ลูกหลานขึ้นมาฮอดดีใจคักโอ
อืม้ ซ้อสั่นไปเมตู้เพิ่นว่า
สมรักษาอยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ
อ่าถูก ปกปักรักษาคุ้มครอง
สาธุเดินทางไปปกปักรักษาคุ้มครองจ้า
ลูกๆหลานๆหรือว่า ปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี สุหม่องสุบอนผู้เพิ่นกำลังเบิ่งก็ขอให้พี่น้อง ไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดี ไปเมตู้เฮาไป อีกจักล็อก ชั้นสุดท้ายแล้วครับนี่ วันว่าชั้นสุดท้ายเลย เออพี่น้อง ไหว้พระขอพรนำเมตู่นำพญรุ่นเด้อ ปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี สุหม่องสุบอน ปกปักรักษาคุ้มครองลูกๆหลานๆหรือว่าผู้บ่สบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อครับ รับพรจากพระเพิ่นแม่นสันสุดท้าย
สั้นสุดท้ายแล้วเจ้า ว้า มีตู้ขึ้นมาฮอดชั้นสุดท้ายแล้ว
อืม สุดยอดอีหลีเนาะ
ขึ้นมาฮอดชั้นที่เท่าใดบุ
สมอยากมาอยู่เนาะ
แม่นขึ้นมาฮอดชั้นที่ใดตกใจบักใหญ่เลยแหม
เออหู อยู่พี่อากาศดีไปลงไปเฮาบัดนี้ สันนี่เป็นบรรยากาศที่ว่าลมนี่โอ้ยลมแรงครับ วึนวึน
อันสั้นนี่สั้น
บ่ สิบ่มีกระจกกั้นคือทุกชั้นที่ผ่านมา
แม่น โล่งโล่งเลย
แม่นๆลมเวอะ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 
แม่นแม่น อุ้ยยามฝนตก
อือ
ลมแรงคัก
ฝนตกก็ดีบ่ปานใดดอกไปตู้เพราะว่ามันก็มีช่องระบายน้ำอยู่เนาะ
เจ้ เจ้
บ่ต้องห่วงวิศวะเพิ่นดอกเพิ่นว่าอืม
ไปถูกไปขึ้นยาก
บ่ต้องไปคิดย้านน้ำห่วงดอกไป มีลิงมีไล่มี กระโหลกแก่เพิ่นว่าเนาะ ทางลงเห็นแต่เบิ่งพระลานชัยพี่น้องเอ้ยได้เพีย ได้เพียบันไดลงแล้วเพิ่นว่า ไป
ทางลงนี่มีมีทุกอย่างได้นี่เห็นบ่
อืม
เนี่ยเป่าแช่น
โอแคนพร้อม
แอนเป่าแช่น นี่เด้ฟ้อน
อืมผู้นึง ผู้นี้เป็นเป่าแคน ผู้นี้เป็นนางรำนางฟ้อน
อันเลย
ช่องไหนเนี่ย channel ของตาช่องไหน
ที่แรก ช่องอิสานบ้านดงน้อยครับ
อิสานบ้านดงน้อยโอ
อิสานบ้าน
้
อันนี้จะได้จักเดือนจัน
ดงน้อย
หาเดือนจ้ะ
โอ้
โอ้
น้องมะลิได้สามเดือนไปรุ่น
เรียกว่าน้องมะลิเนี่ยว่าเป็นหลานสาวเป็นหลาน
เออ
น้องมะลิได้สามเดือน
แมนแมน
ตาขอถ่ายตาขอ
อันนั้นสามเดือนยิ้มหน่อยคร
บายบายบายั
ถ่าย
บ
บาย
เอ๊ะกำลังยิ้ม
แหมตา
ยิ้มดีโอ้ยยิ้มดียิ้มดี
โอ้ยครับครับ อืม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 
ตาทำยูทูบเบอร์
ไปมันก็จะขึ้นมาป่ะครับนี่
ครับผม
ไปพวกผมไปแล้วครับ
ครับครับโชคดีครับ
ครับ ครับผม
ช่องยังเหรอตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปสูงเกินเทินอยู่พุ่นโอ้ย ไปรุ่นยังว่าท่านได้เศร้าขาสั่นอยู่ โอ้ยบ่เคยขึ้นสูงจักเที่ย แม่ตู้ให้ว่า
หัวกำหัวกำหัว
ย่านอยู่ตัวว่าหั่นมีแต่ส่วนขึ้นไปเรื่อยๆแม่โตโตโต
หัวควนไปรุ่น หัวควนไปรุ่นวัยรุ่นที่บอกว่าแม่ตู่ขึ้นไปไหว้พระสั่นสุดท้ายแม่ตู่คุ้มวัยรุ่นขึ้นไปไหว้พระจนได้เลย
โอ้ อืม โอ้ แม่น โอ้ยมันขาสั่นเนาะเฒ่าข่อยมันเจ้าข่อย ไปน้ำลิบข่อยก็พอแห้งแล้วมันยืดขึ้นยืดลงแหมก็เลยเราวางข่อยสั่น
วัยรุ่นแล้วขึ้นลิฟต์บ่ได้จ้ะแล้ววิน
แม่นมันมันมันเป็นได้ดอก
แต่ว่าแม่ตู่ต้องคุ้มไปแม่ตู่บ่มีหมู่
บืบบับบืบบับอยู่ เอาเลยก็ขอบคุณเด้อครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อครับจังได๋ก็มื้อนี้ก็ไปรุ่นกันไม่ตัวครับฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า